โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลย Teyaki Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะตั้งอยู่แถวถนนพระรามสามนะคะ ซึ่งที่นี่คาเฟ่ที่นี่นะคะมีเอ่อเครื่องดื่ม มีครัวซอง แล้วก็มีที่เป็น signature ของร้านเลยนะคะ เขาเรียกว่าเซนเบ้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเซนเบ้ของที่เนี่ยจะเป็นยังไงกัน เราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันในร้านแล้วนะครับ ข้างในร้านก็แบบบรรยากาศดีเนาะ
เป็นบรรยากาศแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็แบบมีที่นั่งประมาณ
ใช่
ถ้าเป็นโต๊ะเนี่ยก็จะประมาณสี่ สี่ห้าที่เนาะ แล้วก็จะมีตรงเป็นนู่นเลยเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์บาร์นั่ง แล้วก็จะเห็นเอ่อเชฟอะค่ะเขาทำ เอ่อเขาเรียกว่าเซมเบ้ให้เราทานได้เลย แล้วก็ไปนั่งทานตรงนั้นได้เนาะ สำหรับที่นี่นะคะก็มีอาหารนะคะที่เรียกว่าเซมเบ้นะคะ แล้วก็มีครัวซอง มีเครื่องดื่ม นะคะ
ใช
ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
่
เดี๋ยวเราไปสั่งกันว่า เราจะสั่งอะไรกัน เดี๋ยวไปดูเมนูก่อน
ใช่ อ๋อที่ลืมบอกไปว่าที่เนี่ยเนี่ยเซมเบ้ที่เนี่ยเนี่ยเขาดีมากเลยนะเขาเป็นแบบ เวลาเขาให้ใส่เครื่องเนี่ยคือมันไม่ได้แบบสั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 บใส่เหมือนที่อื่นอ่ะอันนี้คือแบบให้ก็ให้ทั้งตัวเลยแบบปลาหมึกกุ้งเนี่ย
ปลาหมึกเป็นตัวตัวกุ้งเป็นตัวตัว
ใช่แบบให้มาทั้งตัวเลยเนี่ยอ่า
ใช่แล้วก็เซมเบ้ของที่นี่นะคะ จะมีด้วยกันประมาณ สี่รสมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีทาโกะ ทาโกะเซมเบ้ที่เป็นปลาหมึก แล้วก็กุ้งเซมเบ้นะคะ แล้วก็มีโนริเซมเบ้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นเออเหมือนหมูสามชั้น เป็นเบคอนเซมเบ้
ใช่เฮ้ยดูเยอะมากเลยนะ
ใช่ เยอะมาก แล้วก็มีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบไซส์ใหญ่ๆ ก็เลือกเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่ๆ เอาไว้ถ่ายรูปลงโซเชียลได้เลยเนาะ
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
A few moments later.
ทุกคนคะนี่เราได้มาแล้วทาโกะเซนเบ้ค่ะ มันเป็นมีลักษณะเหมือนแป้งกรอบนะคะ แล้วก็มีปลาปลาหมึกเนี่ยเป็นตัวๆเลยเนี่ยเขาไปทาบด้วยความเอ่อไปอบนะคะ ด้วยความร้อนร้อนประมาณความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สาม นาทีนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้ อันนี้เป็นแผ่นขนาดไซส์ S นะคะทาโกะเซนเบ้แล้วก็เขาก็จะทาซอสที่เขาหมักไว้ทางร้านทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ตัวแป้งเนี่ยเป็นแป้งที่ทำจากแป้งสามชนิดนะคะ ไม่แน่ใจว่า จำถูกไหมนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เอามาผสมกัน แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ได้มาเป็นอย่างนี้ มันเป็นส่วนผสมของเขานะคะ ส่วนตัวซอสเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวก ซีอิ๊วขาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ มีตัวปลาคาซึโอะอะค่ะ ก็จะใส่ตัวปลาคาซึโอะลงไปในน้ำจิ้มด้วย แล้วก็หมักไว้ ก็มาราดมาทา นี่อุปกรณ์ของเราในการรับประทาน เขาจะมีค้อนมาให้ด้วย ทุบๆๆ หรือว่าเราจะ กัดได้เลย นี่เดี๋ยวเรามาชิมกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินทาโกะเซมเบ้กัน ซึ่งวิธีการกินก็คือจะมีค้อนมาทุบ อันนี้ เดี๋ยวเราลองมาชะมาลองกัน
หนึ่ง ไปเลย
อืม ประมาณนี้ นี่เราทุบออกมาแล้ว ได้แผ่นมาประมาณนี้ เดี๋ยวมาชิม ว่ารสชาติเป็นไง ได้ยินเสียงความกรอบของแป้งไหม กรอบมาก มันเป็นข้าวเกรียบอะ รสชาติเหมือนข้าวเกรียบ แบบ รสชาติจะออกเค็มๆ จะไม่หวาน ตัวปลาหมึกก็แบบ จากที่แบบสดๆเนี่ย ก็คือโดนความร้อนไปเป็นแบบ เป็นปลาหมึกแห้งเลย ตัวแป้งกรอบมาก ตัวซอสที่ทาไปที่แผ่นก็คือเค็ม ก็ปลาหมึก เขาให้เป็นตัวๆเลย คือแบบไม่คาวเลย เข้ากันได้ดีกับตัวแป้งเลยอะค่ะ เหมือนเรากินข้าวเกรียบปลาหมึก อืม ใครที่คิดถึง ประเทศญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นนะคะ แนะนำมาที่ Teyaki Cafe ได้เลยนะคะ
Meanwhile.
นี่อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมา นี่ครัวซองช็อกโกแลตเป็นครัวซองใช่ไหมแล้วเขาก็ราดช็อกโกแลตมีแบบอะไรเต็มไปหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพมั้ง ใช่ไหม ใช่ ดูกันแล้วแบบดูน่ากินเนาะเท่าที่จับกับก็แบบครัวซองเขากรอบๆแต่เดี๋ยวเรามาลองชิมนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่นะ มันกระจุกกระตักกระจึกกระตักมากเลยมัน ได้แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ กรอบมาก กรอบมากๆอ่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยเข้มๆ ไม่หวานมากเหมือนเป็น dark choc มากกว่า ไม่ใช่เป็นช็อกทั่วไป ตัวเม็ดเม็ดเนี่ยก็แบบ เข้มหวานหวาน กรอบมาก อร่อยมากเลยแหละ นี่ เราสั่งน้ำพีชมา น้ำสีชมพู นี่ เราสั่งน้ำพีชมา ในน้ำสีชมพู สำหรับผู้ชายหวานๆ นั่นแหละ ดูดีมากเลยอะ ราคาถูกด้วย ไม่ถึงร้อยอะ แปดสิบกว่าบาท ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ โอ้โห โห มัน มันซ่ามาก คือมันน้ำพีชโซดาที่แบบ หวานอะ หวานหวาน มีขมปลายนิดหน่อย แต่แบบ ตอนกินเข้าไปคือแบบหวานมาก มีความซ่า
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับร้าน Teyaki Cafe ค่ะ วันนี้นะคะเราก็สั่งไปประมาณ สาม เมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาโกะเซนเบ้นะคะพีชโซดา แล้วก็ช็อกโกแลตครัวซอง อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลย ใครสนใจมาเดินทางมาที่ Teyaki Cafe ตั้งอยู่แถวแถวพระรามสาม มีที่จอดรถก็ร้านเนี่ยเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็สามารถ take away ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe Bonita Voyage ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว ไซโยนารา บ๊ายบายค่ะ
อ๋อ ลืมบอกไป ถ้าจะไปร้านนี้นะ ก็คือต้องไปที่ซอยพระรามสาม ซอยที่สิบเก้า ก็พอเราขับเข้าไปในซอยใช่ไหม เราตรงไปเรื่อยๆเลย แล้วเราจะเจอศูนย์ล้างรถที่ชื่อว่าพิทเลนนะ เราสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย ร้านน่ะตั้งอยู่ข้างหน้าศูนย์ล้างรถนะ